ดูสีน้ำมันเกียร์ที่ท้องอ่างนะครับ นี่นี่มันออกจากเกียร์มาเลยนะครับ ดำไหมฮะ ถ่ายมาบางทีเป็นเส้นเล็กๆมองผ่านแสงดูใสเห็นไหมเนี่ยผมจะทำเป็นหยดให้ดูเห็นไหมถ่ายมาโอ้น้ำมันเกียร์ยังดูใสจังเลยเห็นไหมฮะแต่ดูก้นอ่างจริงเป็นไง อ่าต่างกันนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมดูนี่นะดูนี่นะ เห็นไหมโคลนจับหนาเลยนะฮะสามแสนกว่าโลนะ นะฮะเกียร์ยังไม่พังนะฮะมีอาการแล้วฮะคันนี้ อันนี้น็อตก้นอ่างและอันนี้ไส้กรองเดี๋ยวดูแม่เหล็กก่อนดูแม่เหล็กแม่เหล็กสามอันนะดูความหนาของมันนะ เห็นไหม ดูความหนาของโคลนที่จับแม่เหล็กเห็นไหมฮะ หนาประมาณ สี่ห้า มิลเลยหนามากอ่ะทีนี้ไส้กรองเกียร์ จำเป็นต้องเปลี่ยนไหมดูนี้เพื่อนๆดูเดี๋ยวเอาตัวใหม่มาให้ดู รอแห้งเลยถ่ายดูรอแห้งเลยอ่ะ สะอาดแล้วดูตอนแห้งสะอาดไหม โอ้ เริ่มใกล้เคียงขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาดูตอนจบกัน ครับตอนนี้เรา flushing ครบ สิบสอง ลิตรแล้วนะครับ ดูสีของน้ำมันนะฮะสังเกตดูตรงนี้นะฮะ cycle ก็คือการเปิด loop นะฮะก็คือการหมุนวนนะครับมาผ่านเครื่องฟอกนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำมันเกียร์ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปเช็คดูก่อนแต่ตอนนี้โอเคนะผมว่าน้ำมันเกียร์ใสสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ การวัดน้ำมันเกียร์นะครับที่ถูกต้องต้องวัดตอนติดเครื่องยนต์เท่านั้นนะครับแล้วก็เข้าเกียร์ P นะฮะเดี๋ยวมาดู oil level กันตอนนี้อุณหภูมิเครื่องไม่ได้ร้อนมากนะครับ เอ่อผมถ่ายคนเดียวมือเดียวนะ เอ่อสังเกตระดับน้ำมันเกียร์แตะอยู่เกือบเกือบถึง minimum ของ hot นะฮะ สังเกตขีดล่างนะครับขีดล่างขีดล่างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่เห็นไหม ตรงสันมันนะตรงนี้คือโคก็คืออุณหภูมิต่ำนะฮะ hot จะมีอยู่สองเลเวลนะฮะสองขีดตอนนี้ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ นะผมเดาว่าอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ องศาเกือบแตะ level min ของ hot นะฮะก็ใช้ได้นะครับตัวนี้โอเค
เสร็จสิ้นกระบวนการฟอกและ flushing น้ำมันเกียร์นะครับของทางร้าน Star Wash and Service นะครับคันนี้ก็นะฮะมาด้วยอาการสตาร์ทตอนเช้าเข้าเกียร์เราต้องรอร้อนนะครับรถถึงจะขยับนะครับแล้วก็พอขยับได้นะฮะมีการเปลี่ยนเกียร์รอรอบนะครับพอเปลี่ยนเกียร์ได้ก็จะมีอาการกระตุกนะครับทั้งนี้เราก็ทำการ แก้ไขเบื้องต้นนะฮะโดยการฟอกและ flushing น้ำมันเกียร์เกรดสังเคราะห์แท้นะครับทั้งหมดนะฮะคันนี้น้ำมันเกียร์มันขาดมาด้วยนะครับเราทำไปทั้งหมด สิบห้า ลิตรนะครับ สิบห้า ลิตรแล้วก็เปิดอ่างมาเปลี่ยนไส้กรองเกียร์นะครับเริ่มแรกคือเราทำการฟอกเกียร์ก่อนนะครับเอาน้ำมันเก่าออกจากระบบมามาผ่านตัวฟอกนะครับหลังจากนั้นนะครับพอเกียร์เริ่มร้อนเสร็จแล้วก็ทำการ drain น้ำมันทิ้งนะครับจากในระบบเกียร์แล้วทำการเปิดอ่างเกียร์นะครับมาเปลี่ยนไส้กรองทำความสะอาดอ่างล่างนะครับปรากฏว่าข้างล่างเป็นโคลนเยอะเลยนะฮะ สีน้ำมันเกียร์ถ่ายออกมาเป็นสีน้ำตาลนะครับคันนี้คือมีดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเออมันไม่ดำมากคือคลัตช์มันออกมาไม่เยอะแต่สีน้ำตาลคือมันบ่งบอกว่าเกียร์เนี่ยค่อนข้างจะสกปรกมากนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะเราทำการล้างอ่างเกียร์เปลี่ยนไส้กรองเกียร์เสร็จทำการประกอบกลับคืนแล้วก็ทำการ flushing น้ำมันเกียร์หรือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบเต็มระบบนะครับ โอเคเราก็จะได้มีการเติมตัว Liqui Moly เอ ที เอฟ Additive เพิ่มเติมไปนะครับเพราะว่ารถคันนี้อาการแทรกซ้อนเป็นสองอาการอาการที่หนึ่งคือติดเครื่องตอนเช้านะฮะรถไม่เข้าเกียร์ไม่ตอบสนองนะครับอันนี้ตัว Liqui Moly เอ ที เอฟ Additive เนี่ยมันเหมาะกับเกียร์อัตโนมัติชนิด ที่มันเป็น เขาเรียกเกียร์ไฮดรอลิกนะครับหรือว่ามีซีลยางอยู่ภายในเกียร์แบบฟันเฟืองส่งกำลังแบบฟันเฟืองนะครับไม่เกี่ยวกับระบบ Dual Clutch นะฮะหรือว่าคลัตช์แห้งหรือว่า ซี วี ที อย่างนี้ไม่เกี่ยวกันนะฮะพวกส่งกำลังโดยสายพานนะฮะอาการเข้าเกียร์ตอนเช้ามันเกิดจากซีลภายในเกียร์มันแข็งตัวนะครับเลยทำให้สร้างแรงดันในระบบเกียร์ไฮดรอลิกไม่ได้นะครับเราก็ใช้เจ้าตัวนี้แก้ไขเอานะฮะก็จะหมดปัญหาเรื่องสตาร์ทตอนเช้าแล้วต้องรอให้เครื่องยนต์ร้อนถึงจะขยับรถได้นะครับในส่วนของอาการเกียร์กระตุกนะครับ เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบท้องอ่างธรรมดาอย่างที่ผมบอกบางคนบอกให้การฟอก flushing เกียร์เป็นการสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายแพงท้ายที่สุดยังไงก็ตามแต่ทุกคนก็ต้องได้มาที่ร้านฟอกเกียร์นะครับหาตัวแทนใกล้บ้านนะครับบางเจ้าก็ใช้น้ำมันแบบเกรดทั่วไปบ้างในไทยบ้างแล้วแต่บางคนก็บอกสังเคราะห์จากในไทยอะไรเงี้ยมันแล้วแต่เกรดของน้ำมันทำให้ต้นทุนของการฟอกเกียร์และ flushing เกียร์นะครับมีราคาต้นทุนที่แตกต่างกันไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอย่ามองแต่ในเรื่องของราคานะครับเพราะว่าต้นทุนแต่ละที่มันไม่เท่ากันนะครับของที่ร้านจะเน้นนะครับเป็นน้ำมันเกียร์อัตโนมัติชนิด fully synthetic นำเข้าจากต่างประเทศเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหมดห่วงเรื่อง ค่า viscosity นะครับ นะฮะก็จะให้ความเสถียรในส่วนของ น้ำมันเกียร์นะครับเวลาร้อนนะครับไม่มีอาการรอบสูงหรืออาการวืดนะครับมันก็จะทนความร้อนได้ดีกว่าน้ำมันเกียร์ชนิดที่เป็น semi synthetic หรือว่าน้ำมันที่ผลิตจาก base oil นะฮะในเมืองไทยอะไรเงี้ยครับเพราะคุณภาพ base oil ของนอกเนี่ยมันจะสูงกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็มาลอง test เกียร์ดูว่าขับวิ่งทางไกลแล้วร้อนเป็นไงบ้างเปลี่ยนเกียร์ smooth ไหมนะครับมีอาการกระตุกอยู่ไหมในเรื่องของการเติม Liqui Moly เอ ที เอฟ Additive เนี่ยเราแจ้งลูกค้าไว้แล้วไม่ใช่เติมทันทีน้ำยาเทวดานะครับเติมไปแล้วหายเลยไม่ใช่มันไม่เหมือนการซ่อมซ่อมแล้วต้องหายทันทีจะไม่ค่อยๆดีขึ้นแต่การเติมสารฟื้นฟูนะครับเติมไปเสร็จปุ๊บนะฮะมันจะมีระยะเวลาที่สารเคมีตัวนั้นเนี่ยเข้าไปทำปฏิกิริยากับชิ้นส่วนที่มันเกิดความเสียหายอย่างเช่น เอ ที เอฟ Additive เนี่ยมันไปเข้าไปฟื้นฟูซีลยางนะครับมันก็จะมีเวลาของมันระยะเวลาของมันในการฟื้นฟูซีลยางให้กลับมานิ่มลงและสร้างแรงดันได้ดีขึ้นนะฮะหลายคนเติมใช้ไปแล้วนะครับก็ได้ผลดีนะฮะแต่มันใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม สัปดาห์นะฮะที่ร้านจะแจ้งลูกค้าก่อนทุกครั้งนะครับว่าน้ำมันตัว เอ ดี เอฟ เอ ที เอฟ Additive เนี่ยเป็นสารฟื้นฟูที่ต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่เติมแล้วหายทันทีนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งรถกันด้วยความเร็วสูงดูนะฮะว่าอัตราเร่งและการเปลี่ยนเกียร์ยังมีอาการรอรอบอยู่หรือเปล่านะครับว่ามันเกิดจากเกียร์และเกิดจากระบบเครื่องยนต์แต่เบื้องต้นที่เราเราทำการ test กับลูกค้าเนี่ยมันเกิดจากระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับส่งกำลังไม่ดีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวต่อกันอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้เราก็ออกจากเขตชุมชนมานะครับ อยู่เส้นบายพาสนะครับเดี๋ยวเราจะลอง วิ่งแบบ kick down กันหน่อยนะฮะว่าอัตราเร่งการเปลี่ยนเกียร์เป็นไงโอ้โห รู้สึกมันแน่นขึ้นนะครับแล้วก็แต่มันขับกดเร็วมากไม่ได้เพราะว่าโช้คเนี่ยมันแตกมันสี่ต้นมันเสียหมดแล้วเวลาเจอถนนไม่เรียบมันจะเกิดอาการสะบัดนะฮะต้องขับระวังนิดนึง เดิมทีคันนี้นะฮะก่อนหน้านี้คือ วิ่งด้วย รอบเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ ความเร็วรถจะวิ่งส่งกำลังได้เพียง แปดสิบ เมตรต่อชั่วโมงก็จะกินน้ำมันนะครับเพราะว่าเกียร์มันส่งกำลังได้ไม่เต็มที่นะครับ ตอนนี้ความเร็วมันแตะร้อยเลยนะฮะเมื่อกี้ตอนก่อนหน้านี้ test กับลูกค้าคือ รอบคนละอย่างกันเลยอ่า ตัวนี้เป็นเกียร์ชนิดสี่ speed นะครับ นี่ต้องใช้ความระมัดระวังในการทดสอบการขับขี่นิดนึงเราก็กลัวเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงล่างไม่ดี เดี๋ยวดูที่หนึ่งร้อยยี่สิบกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบน่าจะรอบเครื่องยนต์อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย รอบนะครับ ตัวนี้ล้อเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับค่อนข้างจะหนักล้ออยู่นะครับ รอบเครื่องยนต์กับความเร็วเลยจะมีผลแตกต่างกับ standard นะครับ แต่สังเกตดูรถแบบกระพือมีอาการกระพืออยู่นะตอนนี้ช่วงล่าง โอเคความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบรอบอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ ต้องบอกนิดนึงนะการรีวิวรถของผมเป็นการทดสอบขับขี่แบบ ทดลองการเปลี่ยนเกียร์นะครับการตอบสนอง ของเกียร์ที่มีผลต่ออัตราเร่งนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่สายซิ่งเราจะมาคลิกโหดๆโชว์แบบเร่งซิ่งอะไรเงี้ยต้องบอกนิดนึงก่อนว่าเราจะต้อง save ตัวเราและ save รถลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นการมารีวิวการทดสอบมีการขออนุญาตลูกค้านำรถมารีวิวแล้วก็ทดลองวิ่งนอกสถานที่ก่อนนะครับ รถทุกคันไม่ใช่อยู่ๆแบบ ทำรถลูกค้าเสร็จจะออกมา test เลยอะไรเงี้ยนะเราจะมีการ save เรื่องของความปลอดภัยของของเรากับลูกค้าก่อนเพราะว่าหากเดี๋ยวลูกค้ามาเห็นเราไปขับไม่ได้แจ้งก่อนจะนึกว่าเออเอารถลูกค้ามาขับเล่นไม่ใช่นะฮะรถทุกคันที่ขับออกจากร้านนะฮะต้องเป็นการมาทดลองเท่านั้นนะครับ feeling ถือว่าโอเคนะครับดีกว่าเดิมนะครับที่รู้สึกมีอาการทื่อนะครับที่ลูกค้าแจ้งทื่อแล้วผมก็ลองขับก็เป็นเช่นนั้นจริงนะครับมีอาการทื่อแล้วก็ลากรอบการเปลี่ยนเกียร์นะครับแล้วเกียร์มีอาการเปลี่ยนค่อนข้างจะรุนแรงนะครับอ่าตอนนี้เกียร์ smooth หมดแล้วนะครับ สำหรับรถที่มีอาการเข้าเกียร์แล้วมีอาการกระตุกแบบกระแทกแรงๆเหมือนรถชนนะฮะอาการพวกนี้ไม่ต้องมาฟอกเกียร์นะครับไม่ต้องมาถาม flushing เกียร์นะครับแนะนำให้เข้าอู่ซ่อมเกียร์อัตโนมัติเฉพาะทางเท่านั้นนะครับเพราะว่าอาการนี้คือเกียร์พังแล้วนะครับไม่สามารถฟอกหรือ flushing ได้สำหรับอาการที่สามารถมาฟอกและ flushing ได้เนี่ยเราจะแนะนำให้เป็นอาการเข้าเกียร์และมีอาการตอดหรือกระตุกเบาๆหรือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์นะครับขับรถอัตราเร่งขึ้นมาแล้วจังหวะเปลี่ยนเกียร์มีอาการรอรอบหรือจังหวะเกิดอาการกระตุกขึ้นมานะครับบางเคสนะฮะอาจจะเกิดจากการไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาแล้วปริมาณน้ำมันเกียร์ไม่ได้ระดับคือน้ำมันเกียร์ขาดก็ทำให้เกิดอาการกระตุกบางกรณีเกิดจากการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ผิด ผิดสเปคนะฮะผิดสเปคอย่างเช่นใช้เด็กลอนหกแต่ไปเติมเด็กลอนสามอันนี้ก็ทำให้เกิดอาการกระตุกได้เหมือนกันและจะส่งผลไปยังชุดคลัตช์อาจจะเกิดความเสียหายเพิ่มเติมมานะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เนี่ย นอกจากที่เราจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทั่วไปแล้วเนี่ยให้คำนึงถึงความปลอดภัยของเกียร์อัตโนมัติเราก็คือเปลี่ยนโดยช่างที่มีความชำนาญการด้านสเปคของน้ำมันเกียร์และปริมาณที่ร้านเนี่ยจะต้องเปลี่ยนที่มี approve หรือว่ารองรับเกียร์ชนิดนั้นๆถึงแม้จะไม่ใช่น้ำมันเกียร์โรงงานแต่เราจะเน้นย้ำเรื่องเกรดสเปคเกรด fully synthetic นะครับก็คือโรงงานประกอบรถยนต์เนี่ยเขาไม่ได้ผลิตน้ำมันเกียร์แล้วเขาไปจ้างโรงกลั่นน้ำมันผลิตให้เหมาะกับเกียร์ชนิดนั้นๆอะไรก็ตีแบรนด์ของเขาไปนะครับอ่าเพราะฉะนั้นน้ำมันเกียร์เนี่ยการจะเปลี่ยนให้ถูกสเปคมันต้องมีการ มี approve นะครับรองรับเกียร์ชนิดนั้นๆนะครับ เนี่ยยกคันเร่งขึ้นแล้วกดใหม่ก็เกียร์ก็อัตราเร่งก็มาทันทีนะครับเนี่ย ขับค่อนข้างจะโอเคเลยไม่ไม่มีอาการอืดรอรอบ กดคันเร่งก็มาอันนี้ก็คือเมื่อเครื่องยนต์นะครับมีรอบสูงขึ้นมีแรงม้ามีการสร้างแรงม้าเกิดขึ้นนะครับเกียร์ก็ส่งแรงม้าไปสู่ถนนได้เต็มที่นะครับอัตราเร่งก็จะความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นมาตามอัตราเร่งนะฮะถือว่าเป็นการทำงานที่สอดคล้องกันนะครับไม่ใช่มีแต่รอบมาม้าส่งมาแต่ว่าเกียร์ไม่ส่งม้าลงพื้นนะครับ โอเคแล้วนะขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับอ๋ออีกเรื่องหนึ่งนะฮะคันนี้เคยมีการถ่ายน้ำมันเกียร์มาแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่หายก็อย่างที่บอกบางคนเข้าใจว่าเออเกียร์กระตุกมาไปถ่ายน้ำมันเกียร์คันนี้ใช้น้ำมันเกียร์ สิบสองจุดแปด ลิตรแล้วท่านไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาสามลิตรสี่ลิตรอย่างเงี้ยให้เต็มที่เปิดอ่างเปลี่ยนกรองได้สี่ลิตรนะฮะไอหายเนี่ยมันหายแต่มันหายกี่วันคันนี้สองสัปสองสัปดาห์อาทิตย์สองอาทิตย์ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำมันเกียร์ใหม่ที่เอาเข้าไป dilution มันแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความของปริมาณน้ำมันเกียร์ที่มียังไม่พอแล้วมันมีความสกปรกตกค้างอยู่ในระบบค่อนข้างจะมากเพราะคันนี้ถ่ายน้ำมันเกียร์มาเป็นสีน้ำตาลเลยนะฮะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะว่าท่านอยากจะจ่ายน้อยแต่จ่ายหลายรอบหรือจ่ายแพงและจบรอบเดียวนะฮะสำหรับที่ร้านเราก็มีไส้กรองเกียร์พร้อมให้บริการแล้วก็มีการรับประกันนะฮะการรับประกันของร้านเราก็คือหกเดือนนะครับเกิดการรั่วซึมในระบบเกิดขึ้นจากการเปิดอ่างของเรานะครับอันนี้เรา เคลมซ่อมรอยรั่วอะไรต่างๆให้ฟรีในระยะหกเดือนไม่จำกัดระยะทางรวมถึงน้ำมันเกียร์ถ้าหากขาดนะฮะเรา service ฟรีเติมให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะหากเกิดจากการรื้อเปิดอ่างของที่ร้านย้ำนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นค่า service ของเราถ้าท่านบอกแพงนะครับให้เปรียบเทียบกับที่อื่นก่อนอย่าเปรียบเทียบแค่ราคานะครับให้เปรียบเทียบของคุณภาพงานด้วยนะฮะว่าเรามีการรับประกันหลังการ service นะครับขอบคุณนะครับ ก็มาถึงจุดที่เรา คิว ซี อ่างหลังจากติดเครื่องยนต์ทิ้งไว้นานนะฮะตรวจดูรอยรั่วซึมนะครับเพราะของเรามี การรับประกันนะฮะหกเดือนนะครับ หกเดือนนะฮะ ก็จะดูก่อนก่อนที่จะฉีดน้ำไล่คราบกาวออกนะครับ อ่าไม่มีการรั่วซึมนะฮะอันนี้จะเป็นรอยคราบกาวนี่น้ำแอร์หยดอยู่ โอเคนะ ไม่มีรั่วซึมนะฮะ โอเคถ้าไม่มีรั่วซึมแล้วเราก็จะฉีดน้ำจบได้เลยอันนี้ อันนี้เป็น รอยของคราบ เอ่อมีรอยรั่วซึมระหว่าง น่าจะเป็น ซีลเกียร์นะครับระหว่างเกียร์กับเครื่องยนต์นะฮะตรงนี้มีรอยน้ำมันหยดมาแต่แรกนะครับ อันนี้เป็นคราบเต็มเลยนะครับเนี่ยอันนี้ต้องแจ้งลูกค้าให้ทำการแก้ไขนะครับ อ่าซีลน่าจะมีซีลรั่วมา ซีลท้ายเครื่องหรือท้ายเกียร์ครับ ตรงอ่างเกียร์โอเคแล้ว